ทางครอบครัวก็ทำธุรกิจค้าส่งข้าวสารมา 30 กว่าปี เรากระโดดเข้ามาในธุรกิจคอนกรีตผสมเสร็จภายใต้แบรนด์วราสิริคอนกรีต ซึ่งในช่วงนั้นเศรษฐกิจกำลังเจริญเติบโตมาก จองคิวคอนกรีตค่อนข้างยาก จองคิววันนี้อีก 7 วันกว่าจะได้สินค้า ทำให้เราเห็นช่องทางของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่
วราสิริมีแนวทางในการพัฒนาธุรกิจไปในด้านคอนกรีตผสมเสร็จเป็นหลักที่เหลือเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูป แต่ละ product เนี่ยสามารถ support กันได้หมด เรียกได้ว่าครบวงจรนะครับ ก็คือมาที่เดียวก็คือจบเลย แนวทางในการบริหารเนี่ยผมจะเน้นลูกค้าเป็นหลัก เราจริงใจกับลูกค้า ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา เราบริหารกันแบบครอบครัวครับ ทุกคนจะต้องมีความสุข ให้ความเป็นอยู่ที่มั่นคง ถ้าพนักงานเรามีความสุขเนี่ยความสุขมันจะส่งต่อไปให้ลูกค้าครับ
เราได้นำระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยบริหารทำให้การทำงานของเราราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นระบบ GPS ติดตามรถทำให้เรารู้ว่าตอนนี้รถค้าอยู่ตรงไหนแล้วสามารถตอบลูกค้าได้ทันท่วงทีเลย เรามี QC เข้าไปตรวจสอบคุณภาพให้ลูกค้าหน้างาน เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ตรงจุดทำให้ลูกค้าประทับใจ
ในภาคใต้เนี่ยแบรนด์ SCG แข็งแรง ได้รับความน่าเชื่อถือ เรามั่นใจในปูนซีเมนต์คุณภาพเนี่ยสม่ำเสมอทำให้เราคิดว่าถ้าวัตถุดิบเราดี ลูกค้าเชื่อมั่นเนี่ยทำให้เราขายของง่ายขึ้น ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพ โดยภายใต้สัญลักษณ์ใช้ปูน SCG เนี่ยลูกค้าก็ไม่ต้องถามอะไรแล้ว และสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในทีม SCG Cement Business Solution ช่วยให้องค์ความรู้ในด้านวัตถุดิบ process ในการทำงาน เข้ามาเป็น partner ที่ดีให้กับทางวราสิริ
SCG มอง Endorse เป็นครอบครัว คอยให้คำปรึกษาทำให้เราไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น เดินได้เร็วขึ้น
เป้าหมายของวราสิริคอนกรีตจะขยายพื้นที่ให้บริการเพื่อครอบคลุมความต้องการของลูกค้า อยากจะให้ลูกค้าในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยได้รับสินค้าที่มีคุณภาพบริการที่ดีทำให้วงการก่อสร้างเนี่ยเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จวราสิริคอนกรีตมั่นคงด้วยรากฐานบริการด้วยหัวใจครับ